สวัสดีค่ะ ก็พบกันเช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมา ทำภาพตกแต่งประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอารูปนางแบบ คนสวยของเราเข้ามานะคะ โอเค พอเราได้รูปนางแบบแบบนี้แล้วนะคะ คือ เวลาที่เราจะดึงภาพเข้ามานะคะมันก็มีหลายวิธีนะคะ คุณอาจจะเปิดไว้แบบนี้แล้วก็ดึงเข้ามา Ctrl A แล้วก็ คลิกนะคะ คลิกค้างไว้นะคะ แล้วค่อยมาปล่อยในนี้ โบต้องขออภัยนะ โบได้รับข้อความนะคะ ประมาณเหมือนแบบโบสอนอาจจะเร็วไปอะไรเงี้ย คนที่เพิ่งเริ่มนะคะ อาจจะตามไม่ทันนะคะ โบก็ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าโบ เราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ว่าเรา อาจจะไม่ได้อธิบายบางจุดนะคะ แล้วก็ ต้อง ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจจุดไหนนะคะ ก็เม้นมาถามได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวโบจะพยายามอธิบายให้ช้าๆเนาะ โอเค อันดับแรกเนาะ พอเราเอาภาพนางแบบเข้ามาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะสร้าง new layer นะคะ เพราะว่าโบจะสร้าง brush นะคะ สร้าง brush นะคะ เราจะไม่เอาขอบแบบนี้ นะคะ เราจะทำ ประมาณนี้นะคะ โอเค โบจะมา อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ คลิก new layer ให้ layer ที่เราเพิ่งสร้างใหม่อยู่ด้านล่างของตัวนางแบบนะคะ ทีนี้เราจะทำการ clipping mask เพื่อที่จะ ให้ภาพนางแบบเนี่ยโชว์เฉพาะส่วนที่เรา mark เดี๋ยวทำตามนะคะ คุณสามารถคลิกขวานะคะ แล้วก็มาที่ create clipping mask แบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าภาพนางเอกหายไปนางแบบหายไป ไม่ต้องตกใจนะคะ หรือว่าคุณไม่ต้องคลิกขวาก็ได้นะ คุณเอาเมาส์มา อยู่ที่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็กด alternate นะคะ คุณสังเกตนะว่าจะมีลูกศรสีดำโผล่มา ให้เราคลิกหนึ่งครั้ง ก็เหมือนกันนะคะ เป็นการ clipping mask เหมือนกัน วิธีนี้จะเร็วกว่าไม่ต้องคลิกขวา แล้วก็แบบกดให้หลายครั้งนะคะ โอเค แล้วเวลาคุณทำงานโบก็จะแนะนำนะคะ เวลาที่เราจะเคลื่อนย้ายวัตถุต่างๆ เราจะต้องมาดูที่ move หลายๆคนอาจจะติดปัญหานู่นนี่ ก็เพราะว่า คุณอาจจะ ไม่ได้เลือกตรง Auto Select นะคะ แนะนำนะคะว่าให้เลือก Auto Select ตรงนี้ไว้ตลอดนะคะ เวลาที่เราทำงานจะได้เร็วนะคะ แล้วก็เลือกตรง Layer ไว้ ถ้าเกิดว่าในการทำงานของเราแบบเป็น Layer ซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ตอนนี้โบกรุ๊ปไว้หมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเค กลับมาที่ layer ข้างล่างนะคะ แล้วก็มาที่ brush นะคะ brush เนี่ยคือเป็นเครื่องมือที่ โบชอบมาก แล้วโบก็ใช้บ่อยนะคะ โบชอบงานที่ใช้ brush นะ โบใช้บ่อยอะ โบไม่รู้ว่ากราฟิกคนอื่นเขาแบบใช้บ่อยไหม แต่โบใช้บ่อยนะคะ โบจะใช้ brush ตัวนี้นะคะ ไม่เอาดีกว่า โอเค ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็คุณลองเอาเมาส์ คลิกลากนะคะ เนี่ย เราจะได้อารมณ์แบบระบาย นางแบบ นะคะ คุณ get idea ไหม ประมาณนี้นะคะ พอโบได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย แล้วโบก็ สร้าง new layer ใหม่นะคะ สร้าง new layer ใหม่ แล้วก็ ใช้ brush เหมือนเดิม นะคะ ใช้ brush เฮ้ยจำไม่ได้อะ <laughs> มันมีเยอะอะ จำไม่ได้ อันนี้หรือเปล่า น่าจะใช้ได้นะ ใช้สีขาวนะคะ เนี่ยแล้วโบก็แบบ ละเลงค่ะละเลง ละเลงประมาณนี้ มันจะได้อารมณ์แบบ art art นะคะ art art ทีเนี้ย เราก็จะแบบ นี่เหมือนเป็นการ อารมณ์กระดาษเลยนะ นี่ก็จะเป็น ตัวอย่างที่โบทำนะคะ งานที่แบบไอเดียมันก็เข้ากันนะ มันดูน่ารักดี นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า โบว่าน่า คือถ้าเรา get idea ถ้าเราแบบว่าเข้าใจคำสั่ง brush นะ แล้วเราก็เอาไปประยุกต์ใช้ นะคะ ปรับใช้ในงานของเรานะคะ เชื่อว่างานจะออกมาสวยแน่นอนนะคะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ